สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาทำในหน้าที่ 54 และ 55 กันนะคะยังอยู่ในบทที่ 10 นะคะ เป็นเรื่องของจำนวนนับ 21 ถึง 100 วันนี้นะคะจะเป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะข้อที่ 1 เขาให้ตัวเลขมาคือ 77 เหมือนที่เราเคยทำไปนะคะนี่เหมือนหน้านี้เห็นไหมคะ85 8 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 80 5 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 5 หน้านี้เหมือนกันนะคะ 7 ตัวแรก 7 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 70 ต่อไปมีเลข 7 2 ตัว อันนี้ก็เป็น 7 ที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ มีค่าเท่ากับ 7 เวลาเขียนในรูปกระจายนะคะ เราจะต้องนำ 70 เอาตัวข้างหลังนะคะ มาเขียนในช่องสองช่องนี้ 70 บวกกับ 7 เท่ากับ 77 คำตอบนะคะ จะต้องตรงกับโจทย์ที่เขากำหนดมา เหมือนตัวข้างหน้า อันนี้เหมือนกันนะคะ 68 6 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 60 8 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 8 อันนี้ก็เท่ากับ 60 บวก 8 เท่ากับ 68 ง่ายไหมคะส่วนข้อที่เหลือนักเรียนลองทำดูนะคะ ต่อไปหน้าที่ 55 นะคะ อันนี้เป็นการเขียนในรูปกระจายไม่ต้องจำแนกว่ามันอยู่ในหลักไหนอย่างเช่น ข้อที่ 1 44 ก็เป็น 40 บวกกับ 4 แค่นี้ง่ายไหมคะ 26 ก็เป็น 20 บวก 6 39 ก็เป็น 30 บวก 9 ส่วนข้อที่เหลือนักเรียนลองทำดูนะคะ ง่ายๆวิชาคณิตศาสตร์ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ